Piano intro เพลงเหงาของวง Angle นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ขอเข้ามา แล้วก็เป็นเพลงอมตะมากๆ แค่ขึ้นหัวเปียโนมาเนี่ยก็รู้ว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ หลายคนอยากเล่นได้ วันนี้จะเอาให้เหมือนเลยแล้วกันนะครับ intro มีแค่ 4 คอร์ด 2 ชุดแรกเป็นคอร์ด C คอร์ด D และคอร์ด G 2 ชุดหลังเป็น C D E minor อ่ะ เล่นมือซ้าย 158 ครับ คีย์ G นะครับ เพลงนี้ขึ้นด้วยคอร์ด C ดูนะครับ อันแรก 158 C G C จำไว้ C G C แล้วมาตัว F sharp ฟังนะครับ ต่อด้วยคอร์ด D ครับ 158 ครับ D A D แล้วตามด้วยตัว F sharp เหมือนเดิม เอาใหม่นะ ผมจะเล่นนะสองคอร์ดแล้วนะครับ ง่ายไหมง่ายไหมคอร์ดที่ 3 คอร์ด G ขึ้นมาข้างบนครับ คอร์ด G ตรงนี้เล่นเป็น 1589 นะครับ 1589 เราใช้มือซ้ายเล่นแค่ 15 ก็ได้ 15 มือขวามาเล่น G กับ A คือ 89 นะครับ G A แล้วก็เล่นคอร์ด G major arpeggio ครับ เอาไว้นะ คอร์ด G 1589 ก่อนที่จะเป็น arpeggio เล่นตัว D ตรงนี้ก่อน แวะมาที่ตัว D นิดนึง ดูนะครับ ไหมครับ G แล้วก็จบที่ arpeggio อันนี้คือ 2 ชุดแรกนะเอาใหม่นะครับ เริ่มต้น อันนี้คือชุดแรก ชุดที่ 2 เหมือนเดิม แค่นี้นะ ชุดที่ 3 ชุดที่ 3 คอร์ด C เหมือนเดิมC กับ D เล่นเหมือนเดิม ต่อไป E minor ครับ E minor E minor เล่น 1 5 8 9 9 ใช้มือขวาก็ได้นะครับ 1 5 8 9 นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นคอร์ด E minor นั่นแหละ 1 5 8 9 แล้วก็ G B แล้วก็กลับมาที่ตัว G ดูนะครับ เห็นไหมคอร์ด E minor ไหมนะ E minor เห็นไหมครับปั๊มปั๊มปั๊ม นี่คือชุดที่3นะ ต่อไปชุดที่4 C คอร์ด C เหมือนเดิม D เหมือนเดิมต่อไป E minor E minor สุดท้ายไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ เป็น E minor แบบพลิกกลับที่1เห็นไหมครับ G B E ผมจะเล่นชุดที่3ใหม่นะครับ ชุดที่4แล้วก็ลง ทุกทุกคราวที่มองฟ้ามีแค่นี้คอร์ดในเพลงก็มีแค่นี้ต่อไปผมจะเล่นแบบในเพลงเขานะครับ